ใช่ก็คือจากที่สถานที่ที่เราไม่เคยรู้จักจากสถานที่ที่ว่าเราไม่เคยมากลับได้มาแล้วก็ได้เจอผู้คนที่ไม่เคยหุ้มล้อมตัวเราไม่เคยให้ความรักความเมตตาเราขนาดนี้ เราก็ได้มาเจอจริง ๆ ค่ะ กับความรักที่เขามอบให้เขาทั้งมีแกงมาให้เสื้อผ้ามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นเรื่องจริงแล้วก็เราต้องพูดแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับของทุกชิ้นที่ว่า FC มีน้ำใจนะคะ ส่งต่อมาให้แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าพร้อมน้องทิพย์ขอบคุณค่ะ
ชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะไหมคะพี่หญิงลีชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะไหม
อะไรนะ ถามว่าเปลี่ยนไปแต่เมื่อก่อนไหมมันก็เปลี่ยนแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่ว่านะคะ เพราะว่าแม่หญิงลีอะต้องรับภาระก็คือทางบ้านอีก ก็คือนะคะ ทางบ้านของแม่หญิงลี ห้องน้ำห้องครัวก็ยังไม่มีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พี่พศน่ะมีกำลังทรัพย์ให้เมื่อกี้ แม่หญิงลีกราบขอบพระคุณด้วยอย่างสูงนะคะ ที่ว่าได้กลับไปรักษาแม่ทั้ง3โรคที่มารุมเร้า เพราะว่าแม่หญิงลีเหลือร่มโพร่มเดียวแล้วนะคะ ร่มโพแก้วอ่ะ เหลือร่มโพต้นนี้ต้นเดียวแล้วร่มโพทองได้ไปแล้วนะคะ เป็นเวลา3 ปีแล้ว เหลือร่มโพแก้ว เพราะฉะนั้นอาหารอะไรก็ได้ที่ว่าได้ตังมารักษาแม่จุนเจือครอบครัว แม่หญิงลีทำหมด แล้วก็วันนี้ก็มาถึงแม่หญิงลีขอบคุณมาก ขอบคุณสื่อทุกๆคนนะคะ ที่ช่วยนำเสนอข่าวไปในทางที่ว่าโอเค แล้วก็มีกระแสติดตามแม่หญิงลีขอบคุณมากค่ะ ทุกๆช่องเลยนะคะ
เล
โอเค
อาจารย์ทิพย์
ิศ
ค่ะ
บ้างตั้งแต่แบบว่าเริ่มต้นมากับเขาจนถึงวันนี้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นถึงความยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมากตอนนี้ก็มีแฟนคลับอะค่ะเข้ามาแบบขอถ่ายรูปหรือว่ามาคอยให้กำลังใจมาคอยติดตามเยอะมากก็รู้สึก แบบภูมิใจแล้วก็ดีใจ กับแม่มากๆที่มีแฟนคลับเข้ามารักแม่เยอะมากค่ะ
อืม
โอเคนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้งานติดต่อมาเยอะไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
งานติดต่อมาเยอะไหมแม่ตอนนี้
แล้ว
เยอะมาก
ก็นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แม่หญิงลีได้มีวันนี้นะคะ แม่หญิงลีจะไม่มีวันลืมเลยนะคะ แม่หญิงลีได้มีจุดยืนนะตรงนี้ เฟซก็เล่นไม่เป็น โซเชียลก็เข้าไม่ถึง แต่เพราะคนนี้นะคะ ที่เป็นแรงผลักดันให้แม่ได้มีวันนี้นะลูกนะ แม่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญ คิดการใดส่งความปรารถนานะน้องนะ แล้วก็ขอให้เจริญเจริญค่ะลูก
แม่นะสาธุไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
ไม่ร้องจริง โอ้ย
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองโอเค number one
พี่ทิพย์มีอะไรอยากจะบอกพี่หญิงลีไหมตั้งแต่
ก็
เริ่มมาด้วยกันจนถึงวันนี้อะพี่
ก็อยากจะบอกว่ารู้สึก อืม อะไรที่แบบว่าเคยทำแบบเคยแกล้งเคยอะไรกันมาแบบแรงๆบางทีแม่ก็โกรธจริงคือโกรธเลยนะโกรธจนแบบบล็อกเฟซบล็อกเบอร์โทรศัพท์ใช่บ่อยมากแต่ก็ยังกลับมาแบบทำผมด้วยกันแล้วก็พากันมาถึงวันนี้ก็ขอโทษแม่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่แบบเคยล่วงเกินไปแรงๆเคยแกล้งไปแรงๆอะค่ะ